ถึงเวลาแล้วที่ลูกผู้หญิงจะบวชแทนคุณบิดามารดา ขอเชิญวีรสตรีหัวใจพระทุกท่านมาร่วมบวชโครงการ บวชอุบาสิกาแก้วทุกเดือน ณ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ทุกวันอาทิตย์ ที่เสา N27 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย หรือโทรศัพท์ 08 7148 8561 08 2441 3455